ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผม ประถมอินดี้คลิปนี้คุณหมูอยู่กับ แก้มบุ๋มแล้วก็พี่แอมนะครับออฟฟิศประถมอินดี้เปิดแล้วนะครับผมนะหลังจากที่ปิดไปนานนะครับนานมากนะแอมนะไม่รู้เมื่อไหร่น่าจะ 5-6 เดือนที่แล้วหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมจน <laughs> ก็วันนี้มาแจกหัวใจกันนะครับเป็นหน้าที่ของแอมอยู่แล้วหน้าที่หลักของแอมนะครับแต่ว่า นะส่วนจะเอาใครมาเสริมนั้นก็นะแล้วแต่หน้างานนะครับนะวันนี้ก็ทีมเสริมของแอมก็จะเป็นแก้มบุ๋มนะครับ ใครที่มาคอมเมนต์ก็จะสังเกตเห็นว่าทำไมคอมเมนต์มาแล้วไม่ขึ้นรออีกสักพักก็ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไมไม่มีใครมาตอบบ้างเลยอะไรเงี้ย นะต้องบอกว่าจริงๆแล้วคอมเมนต์ในช่องเราอ่ะครูหมูตั้งค่าไว้นะครับตั้งค่าไว้เพราะว่าของเราเป็นทีมงานเด็กนะครับทีมงานเด็กเราซึ่งเราไม่สามารถที่จะนะให้ผู้ชมได้คอมเมนต์กันตามอิสระตามใจชอบนะครับนะเราต้องมีการสแกนมีการคัดกรองก่อนเอาคอมเมนต์ที่นะไม่รุนแรงเกินไปนะครับนะให้มันปรากฏขึ้นมาให้เด็กๆได้อ่านนะครับ นะส่วนการคัดกรองคอมเมนต์คุณหมูก็จะกักไว้ตรวจสอบก่อนนะครับแล้วก็คุณหมูก็จะมาอ่านดูว่าอันไหนที่พอที่จะปล่อยได้ นะก็ถึงปล่อยออกมานะแล้วเด็กๆเขาก็จะเข้าไปอ่านกันนะครับนะแล้วก็จะอาทิตย์หนึ่งก็จะมาคุยกันทีนึงเรื่องของคอมเมนต์ในช่อง YouTube หรือใน Fanpage อะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่คุณหมูปล่อยคอมเมนต์ออกมาแล้วก็จะไม่มีใครไปตอบนะครับไม่ค่อยได้ตอบละนานๆตอบทีนึง นะเพราะว่าเราไม่มีเวลานะครับนะอย่างคุณหมูเองก็ทำงานประจำอยู่นะคุณหมูก็เอางานหลักไว้ก่อนนะครับ งานหลักก็คืองานคุณครูนี่แหละงานสอน นะเอางานหลักไว้ก่อนนะถึงแม้ปิดเทอมเราไม่มีสอนแต่ว่าครูเขามีงานทำตลอดนะเพราะว่าข้าราชการเขาไม่เคยปล่อยให้ว่างนะครับกระทรวงนู่นกระทรวงนี้หรือไม่ก็ต้นสังกัดเราก็จะพยายามจะปล่อยงานออกมาให้เรื่อยๆให้ครูได้ทำเรื่อยๆนะยิ่งตอนไหนมีเด็กนักเรียนด้วยนี่โอ้โหนะวุ่นวายตลอดเวลานะครับเพราะว่าเอางานที่เจ้านายสั่งมาด้วย นะต้องเร่งทำให้เขา แล้วก็ต้องดูแลเด็กนักเรียนด้วยอะไรประมาณนี้ นะเราก็เลยได้ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะตอบคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับในส่วนของคอมเมนต์ที่ช่อง YouTube นะ แต่ว่าของ Fanpage นะคุณหมูจะไปตอบประจำแล้วก็จะไปตรวจอยู่ประจำ นะเพราะว่าคอมเมนต์ของ Facebook อ่ะเขาไม่มีให้กักนะครับหรือมีก็ไม่รู้คุณหมูหาไม่เจอนะเขาไม่มีให้กักเพื่อตรวจสอบก่อนนะเราก็เลยปล่อยให้คอมเมนต์อย่างอิสระนะแต่ว่าจะมีโปรแกรมคัดกรองคำหยาบนะครับนะสังเกตเห็นว่าที่ Fanpage เราอะนะจะมีการตำหนิมีคำด่าออกมาบ้างแต่ว่าคำหยาบไม่มีเลยนะเขาก็จะมีโปรแกรมคัดกรองคำหยาบไปคุณหมูก็จะลงไว้ว่าห้ามคำนู้นห้ามคำนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็ต้องไปตรวจดูประจำนะครับเพราะว่าบางที มีคอมเมนต์แรงๆมาอะไรนะ เราก็จะได้ลบทันนะครับนะก่อนที่เด็กๆจะมาอ่านเจออะไรประมาณนี้นะครับเราเป็นช่องที่ ทำเกี่ยวกับการสร้างสรรค์สังคมแล้วก็นำเสนอความสามารถเด็กๆนะครับเราไม่ได้ยินดีที่จะให้ใครมาคอมเมนต์แบบเถื่อนๆหรือไม่ก็หยาบคาย ในช่องเราได้นะครับคุณหมูก็เลยต้องคัดกรองเป็นพิเศษนะวันนี้ก็เป็นคิวของแก้มบุ๋มกับแอมที่จะมากดถูกใจกับบางอันก็กดหัวใจให้ นะอันไหนที่ชอบก็กดหัวใจนะบางอันที่ชอบน้อยก็กดถูกใจเฉยๆนะครับ นะประมาณนั้นนะมากดให้วันนี้นะรวมๆแล้วน่าจะหลายพันคอมเมนต์นะนั่งกดกันตั้งแต่บ่ายเราเริ่มงานตอนบ่าย 2:30นะวันนี้นัดเด็กๆมาบ่ายโมงนะครับนะแต่ว่าเราได้เริ่มงานกันตอนบ่าย 2:30นะก็จะทำกันเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนานแล้ว นะไม่ได้ไปไหน <laughs> นะโอเคเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเรื่อยๆเนาะนะวันนี้ครูหมูอยากจะมาตอบคำถามให้ความรู้เกี่ยวกับคอมเมนต์ที่ถามมาว่าครูหมูใช้อุปกรณ์อะไรในการทำคลิปบ้างอยากให้ครูหมูอธิบายให้ฟังหน่อยเพื่อเป็นความรู้ให้กับผมบ้างอะไรเงี้ยซึ่งครูหมูว่ามันมีประโยชน์นะครับนะอาจจะมีคนคอมเมนต์แนวนี้มาไม่เยอะ นะแต่ว่าเรื่องที่มันน่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็โอเคเราก็บอกได้นะครับ นะวันนี้ก็เลยมีอุปกรณ์อะไรมากองให้เต็มไปหมดเลยวันนี้ครูหมูจะแบ่งอุปกรณ์ของเราเป็น2ประเภทแล้วกัน นะหนึ่งก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้บ่อยกับ2อุปกรณ์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นะก็คือเอาวันนี้จะเอาเฉพาะอุปกรณ์ที่เรามีอยู่อันที่เราใช้บ่อยๆเลยก็บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ซื้อมาใช้คุ้มไปแล้ว นะซื้อมา 30,000 กว่าบาทตัว body เองบวกกับเลนส์ kit ของเขาเนี่ยอันนี้เรียกเลนส์ kit นะครับตอนนั้นซื้อมาเนี่ยเลนส์เขาน้อยเนี่ย <laughs> เนี่ยครูหมูแซวตอนนั้นว่าเลนส์เท่าหำหมาเนี่ยนะครับ มองเห็นไหม นะมันเป็นเลนส์ของกล้องตัวนี้นะครับ Panasonic Lumix G95 นะครับนี่ครับ เลนส์ที่มันเป็นเลนส์ kit ติดมากับตัวกล้องอ่ะมันจะตัวน้อยนึง นะแต่บอกว่าคุณภาพดีนะครับถ่ายภาพสวยมากแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้แจ๋วมากนะครับ ตอนแรกซื้อมาแรกๆก็เบามือดีเพราะว่าเลนส์มันเล็กแล้วมันกระทัดรัด จับถนัดมือ นี่ปิดนะปิดยังไงวะ ประมาณนี้ <laughs> นะครับนี่เลนส์น้อยหนึ่งนะครับนะแต่ว่าครูหมูว่ามันระยะซูมมันสั้นนะครับเพราะมันเป็นระยะ 14-42 นะซูมได้ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ก็เลยต้องซื้อเลนส์ใหญ่มาใส่นะครับทีนี้ก็จะหนักกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ใครจะซื้อต่อได้นะครับทักมานะเลนส์ 14-42 ของ Panasonic G โอ้มันซูมหน้าเราอย่างโฟกัสหน้าเราอย่างเดียวเลย <laughs> เนี่ยอันนี้ของ G95 นะครับทีนี้เราก็ซื้อเลนส์ใหญ่มาเลนส์ตัวนี้นะเทียบขนาดกันเลยนี่เลนส์ใหม่กับเลนส์เก่า ว่าหลบก่อน นะก็ขนาดต่างกันเยอะเลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเลนส์ 12-60 นะครับนะซูมได้ดีแล้วก็เป็นความไวของมันก็ค่อนข้างกว้างดีนะครับนะถ่ายวิดีโอได้ดีเลยนะสรุปว่าคู่นี้ match กันมากนะครับนะคู่นี้ match กันมากคู่ที่คุณหมูชอบ นะกล้องตัวนี้มันก็เลยได้ออกงานอยู่ประจำนะครับ นะบวกกับไมค์ตัวนี้ด้วยนะครับไมค์ตัวนี้เป็น Boya BY BM 3031R นะครับเป็นรุ่นล่าสุดในตอนนั้นที่เราซื้อมานะครับนะราคาตอนนั้นก็ไม่กี่บาทนะครับ 2,000 กว่าบาทจำราคาไม่ได้เนาะนะส่วนกล้องนี่ก็ราคาติดเลนส์ kit ตัวนี้ซื้อมา 34,000 บาทพอซื้อเลนส์ตัวนี้มาใหม่ก็เลนส์ตัวนี้ราคา 12,000 หรือไงนี่แหละนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะราคา 12,000 บาทนะครับ นะ 12-60 นะรวมๆแล้วกล้องตัวนี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่คุณภาพดี นะครับถ่ายวิดีโอสวย นะแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเราต้องตั้งค่าใหม่ตลอดตั้งค่า white balance ใหม่ตลอดนะแล้วคุณหมูเป็นคนขี้เกียจด้วยเวลาเปิดได้ก็คือต้องถ่ายเลย นะมันทำให้ภาพที่เราได้จากกล้องตัวนี้มันติดมันจะออกเหลืองๆอยู่อีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่ามันว้าวที่สุดก็คือมันมีบ่งบอกระดับเสียงด้วยนะครับนะเวลาที่เราถ่ายเข้าไปเราใช้ไมค์อะไรก็แล้วแต่เสียบเข้าไปนะมันจะมีบอกเสียงได้ว่าเสียงเข้าเยอะเสียงเข้าน้อยอะไรประมาณนี้ นะซึ่งกล้องที่เราใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ไม่มีนะครับคุณหมูก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ย เราเสียบไมค์ไปแล้วมันจะเข้าเปล่าวะ <laughs> นะครับนะเผลอๆนี่ถ่ายฟรีไปเลยนะครับเราให้ฟังพอคร่าวๆนะครับสำหรับ Lumix G95 นะครับราคารวมแล้วตัวนี้ก็ 50,000 กว่าบาทใช้ดีใช้ดี ใครมีตังก็แนะนำนะครับแต่ถ้าใครมีตังมากกว่านั้นก็เอา G9 เฉยๆก็ได้นะ G9 ก็จะได้คุณภาพที่เจ๋งกว่านี้เยอะเลย หรือไม่ก็ชอบยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้นนะครับกล้องนะไม่ต้องจำเป็นต้องเอาเหมือนใครนะครับ อย่างคุณหมูก็ชอบลักษณะรูปร่างของมันก็เลยซื้อมา แล้วก็ไปศึกษาฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ชอบนะครับต่อไป สิ่งที่เราใช้เยอะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยสามพี่น้องตระกูลโกนะครับอันนี้เป็นกล้อง GoPro ตัวแรกที่ใช้งานคุ้มสุดๆเลยก็จะเป็น GoPro 5 นะครับซื้อมาตั้งแต่เราทำ YouTube ปีแรกๆนะครับ เพราะว่าปีแรกเราซื้อไอ้เจ้า SJ Cam มานะครับภาพมันไม่สวยงานที่วัดบ้านค่ายนะครับเราใช้ SJ Cam ภาพมันสั่นมากเลยโดนด่ายับเลยงานนั้นก็เลยอู้ทำใจไม่ได้เว้ยเราก็ไม่ชอบด้วยภาพที่มันสั่นๆเราก็เลยไปซื้อ GoPro 5 มา ปรากฏว่า GoPro 5 ก็สั่นนะครับ แต่ว่าคุณหมูก็เลยซื้อไอ้ไม้ gimbal กันสั่นของโทรศัพท์มาใส่ด้วย นะสักพักใช้มาน่าจะใช้มา2ปีนะครับใช้มา2ปีคุ้มแล้วแหละนะได้ค่ากล้องคืนเรียบร้อย ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับตัวที่2ปึ้งตัวนี้โอ้โหตัวนี้แจ่มเลยตัวนี้วิเศษเลยนะครับ GoPro 7 ครับผม นี่มีตัวเลข 7 อยู่ข้างๆคุณสมบัติเด่นของ GoPro 7 ก็คือเป็นกล้อง GoPro รุ่นแรกที่มีกันสั่นนะครับมีกันสั่นในตัวก็คือถือถ่ายได้เลยนะครับภาพจะไม่สั่นนะคุณหมูก็เลยใช้ตัวนี้มาแต่ว่า มันจะมีปัญหาตรงที่โปรแกรมมัน hang มันอัดไปด้วยข้อดีแต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันโดนอัดเยอะไปมันก็ hang นะครับ hang จน โปรแกรมมีปัญหาคุณหมูก็เลยส่งไปเคลมที่ศูนย์ GoPro นะครับบริษัทเมนทาแกรมเนาะเขาก็เลยบอกว่ามันไม่สามารถซ่อมได้เขาก็เลยส่งตัวใหม่มาให้ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราได้รับเคลมมานะครับ ใช้อันนี้ก็มาประมาณ2ปีก็คือเราจะข้ามนะครับ GoPro เนี่ยเขาจะผลิตออกมาปีละรุ่นของเราซื้อ GoPro 5 ตอนที่ออกมาปีแรกซื้อเสร็จแล้วใช้ ไปปีหนึ่งก็มี GoPro 6 ออกมาเราไม่ได้ซื้อ ก็สรุปว่า GoPro 5 ใช้2ปีแล้วก็ซื้อ GoPro 7 ใช้ GoPro 7 ไป1ปีก็มี GoPro 8 ออกมาซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อ8นะครับ เพราะว่า8มันก็คล้ายๆกับ7นะครับคุณสมบัติเดียวกันเลยเราก็เลยไม่ได้ซื้อที่สุดก็มาถึงคุณสมบัติที่เรารอคอยนะครับผมนี่ GoPro Hero 9 ต๋ม นี่ตัวนี้คุณภาพคับแก้วนะครับภาพคมชัดเสียงดี แต่พักหลังหล่อนเป็นอะไรไม่รู้นะครับแบตหมดเร็ว แล้วก็ร้อนนะครับร้อนแบบร้อนจัดเลยแล้วก็ตัดไปเอง นะเพิ่งเคยเจอ GoPro ตัดไปเองนี่แหละนะก็คือไอ้รุ่น9นี่แหละ นะเราใช้5เราใช้7มาไม่เคยเห็นไม่เคยโดน GoPro ตัดมาก่อน นะแต่อันนี้พอถ่ายไปสัก พอมันร้อนๆรู้สึกว่าร้อนๆเนี่ยมันร้อนจัดเลย นะมันก็ตัดไปเองแล้วเราก็ต้องถ่ายใหม่นะครับซึ่งเป็นปัญหามากเพราะว่าเราจะใช้ไอ้นี่ถ่ายงานแตรวงนะถ่ายงานแตรวงแล้วเราต้องถ่ายยาวๆยิงยาวๆไปเลยนะครับนะสุดท้ายก็ต้องเอากล้องออกมาถอดแบตแล้วก็เอามาเป่า <laughs> เนี่ยคุณหมูไม่เคยปิดฝาเลยนะครับเนี่ย GoPro 9ไม่เคยปิดฝาเลยเพราะว่ามันร้อนมากนะครับ ร้อนมากก็เลยต้องให้ฝามันเปิดไว้ตลอด ป๊าดโคตรโหดแล้วมันไม่ยอมโฟกัสที่ไหนเลย <laughs> โฟกัสแต่หน้าคน เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ GoPro 9ที่เราใช้ GoPro ถ่ายเพราะว่าหนึ่งแหละ มันกระทัดรัดดีนะครับกระชับมือดีนะถ่ายง่ายนะเราเคลื่อนไหวง่ายนะเพราะว่าเขาคือกล้อง action cam นะครับนะโอเคแหละว่าภาพอาจจะไม่ชัดเท่ากล้องใหญ่นะครับไม่ชัดเท่ากล้องพวกนี้แต่เราก็ไม่ลงทุนเสี่ยงที่จะเอากล้องพวกนี้ไปใส่ gimbal ไม่เอาไอ้พวกนี้ไปใส่ gimbal ถือเพราะว่ามันเคยไปออกแล้วนะถือไปทั้งงานหนักนะครับปวดแขนเลยกลับมานี่ปวดแขนเลย ใช้ GoPro ดีกว่านะครับและอีกอย่าง GoPro เขาก็มีไมค์เรียกไมค์ built-in 3ตัวไมค์ built-in 3ตัวอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้นะครับลองศึกษาดู นะมาทำให้รับเสียงได้รอบทิศทางนะครับแล้วก็เสียงเขาจะออกแนวกว้างๆนะไม่แหลมมากเกินไปไม่ทุ้มมากเกินไป มากมากทุ้มมามากอยู่มันเหมาะกับงานถ่ายแตรวงของเรามากนะครับนะเพราะว่า มันรับเสียงกลองได้ดีแล้วก็เสียงเครื่องเป่าเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะครับแล้วก็พักหลังนี้เราจะออกงานโดยการใช้กล้อง GoPro 2ตัวนะครับกล้องตัวนี้จะติดที่คีย์บอร์ดนะเอาไว้รับเสียงกันพลาดนะครับเราไม่ได้บอกว่าเราไปติดคีย์บอร์ดเพราะว่าเราเน้นถ่ายคีย์บอร์ดก็คือเราต้องการไปรับเสียงเพื่อกันพลาดนะครับ กันพลาดแล้วก็เสียงได้เสียงที่ดีขึ้นนะเพราะว่าข้างหลังตรงคีย์บอร์ดเขาจะมีเครื่องเป่าอยู่เยอะหลายตัว นะครับกล้องตัวแรกกล้องตัวนี้ก็จะได้ รับเสียงเครื่องเป่ามาด้วยแล้วก็เป็นกล้องเดินตัวหนึ่งก็กล้องที่คุณหมูเดินใช้เดินถ่ายนะครับ นะเราก็จะได้รับบรรยากาศรอบๆงานนะครับประมาณนี้ GoPro นะครับเราฟังพอคร่าวๆเนาะสรุปแล้ว GoPro 3 ตัวนี้ก็ใช้งานคุ้มแล้วนะครับ นะซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังใช้ครบ3ตัวอยู่นะไม่ได้ซื้อตัวใหม่มาแล้วก็ลืมตัวเก่านะแล้วก็มีมาคั่นเวลานะครับนะของแถม <laughs> ตอนนั้นรู้สึกว่า GoPro 5 มันมีปัญหาเว้ยน่าจะ GoPro 7 นะ GoPro 7 มันเปิดปิดยากว่ะกว่าจะเปิดปิดได้โอ้โหรำคาญใช้เวลานานเหลือเกิน ก็เลยหาอะไรที่มันเปิดปิดง่ายๆมาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่อันนี้เป็น DJI Osmo Pocket รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเลยอุ้ยสั่นสะเทือนวงการมากตอนนั้น นะเพราะว่าอันนี้มันกระทัดรัด นะจับถนัดมือแล้วก็เบาด้วยเปิดเร็วด้วยนี่ไหม เปิดเมื่อกี้เปิดแป๊บเดียวเนี่ยใช้งานได้แหละ ปิ้ง ปัญหาของตัวนี้ก็คือ เสียงมันบางนะครับมันรับเสียงได้บางมากมันมีไมค์ตัวเดียว รับเสียงได้บางคุณหมูก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะแต่ก็แก้ปัญหารับเสียงบางโดยการไปซื้อไอเนี่ยมาใส่ครับไปซื้ออะแดปเตอร์ก็คือตัวที่ต่อไมค์ได้นะครับนะตัวที่เสียบไมค์กับตัวนี้ได้ไมค์แยกหมายถึงไมค์หนีบปกเสื้อนะ เราซื้ออะแดปเตอร์มาเสียบ นะแล้วก็ใช้กับไมค์หนีบปกเสื้อได้เสียงดีขึ้นนะครับแต่ก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันถ้าเราเอาอะแดปเตอร์ของมัน ตอนนั้นซื้อมาก็ตัวละ 2,000 แค่อะแดปเตอร์เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเอาไว้เสียบตูดแล้วก็เสียบไมค์ต่อเนี่ยตัวละ 2,000 นะแต่ว่าพักหลังมาคุณหมูไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะเพราะว่าภาพมันสู้ GoPro ไม่ได้นะครับ นะภาพมันบางๆจืดๆอย่างเงี้ยไม่รู้เอามาปรับก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวพักไว้ก่อนแต่ก็ยังใช้อยู่นะครับเวลาที่เราต้องใช้กล้องเยอะๆเราก็ยังใช้พวกตัวนี้อยู่ปั๊บ ติดไว้ นะก็ใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวนี้ Osmo Pocket ออกมาเวอร์ชัน2 แล้วนะครับรุ่น 2 ภาพและเสียงของเขาเป็นไงไม่รู้ นะยังไม่เคยซื้อมาลองนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงอะแดปเตอร์ นี่คืออะแดปเตอร์ของ Pocket อะแดปเตอร์ของ Pocket นะครับลักษณะเนี่ยเล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะเวลาเสียบก็ เสียบแบบนี้แล้วก็มีรูเสียบไมค์ นี่เราจะใช้ไมค์ wireless แบบนี้ก็ได้นี่ไมค์ wireless แบบนี้มาเสียบ หรือไม่ก็เป็นไมค์สายก็ได้นะครับแล้วก็อีกกล้องอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กล้องตัวนี้นะครับกล้องตัวที่คุณหมูถ่ายอยู่นี่ก็เป็น Canon M50 อันนี้ก็ใช้งานมาอย่างโชกโชนแล้วเพราะว่าหลายปีแล้วนะครับ นะได้เวลาพักผ่อนของเขาแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างแบบเริ่มฝืดๆอืดๆไปหมดแล้วนะคือใช้งานมานานนะครับใช้งานมานานถึงเราไม่ใช่มืออาชีพแต่เราก็ใช้กล้องประจำ นะเพราะว่าถ้าสังเกตดูคลิปของช่องเราจะลงเกือบทุกวัน นั่นแหละด้วยความที่ต้องลงคลิปทุกวันของเรานะมันทำให้กล้องมันใช้งานหนักทุกตัวได้ใช้หมดเลยนะกล้อง M50 ปกติแล้วก็จะมีเลนส์ปกติเลนส์ kit ของเขาติดอยู่ตรงนี้ นะเป็นขนาดเท่าไหร่ 14 45 นะที่คุณหมูใช้ถ่ายอย่างเงี้ยนะคุณหมูชอบ M50 ตรงที่เขาจะมี contrast ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับนะถ่ายภาพได้สวยเลย โดยไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับนะสักพักคุณหมูก็อยากจะได้เลนส์ที่มันละลายหลังนะ เดี๋ยวละลายหลังคุณหมูก็ได้ซื้อตัวนี้มา อันนี้เป็นเลนส์ fix นะครับเลนส์ fix ระยะ 50 มิลลิเมตร 50 มิลลิเมตรในที่นี้ก็คือคูณ 2 ไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเลนส์ของกล้องใหญ่เลนส์ของกล้องใหญ่เราใช้อะแดปเตอร์นี่ครับ ใช้อะแดปเตอร์ต่อ ตัวเลนส์เองก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทหรือจำไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยนี่คือเลนส์ปึ้งถ้าเกิดใช้ในกล้องใหญ่ ใช้ในกล้องใหญ่ตระกูล R ตระกูล M ทั้งหลายแหละมันก็จะเป็น 50 มิลลิเมตรปกติแต่เอามาใช้กับกล้องตัวนี้มันไม่ใช่ 50 ครับมันเป็น 100 มิลลิเมตร เขาเรียกกล้องตัวคูณ กล้องตัวคูณก็คือถ้าใช้เลนส์ระยะไหนมาก็ต้องคูณเข้าไป นะมันกลายเป็นว่าเราต้องมา จ่อไกลกว่าเดิมนะครับสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือเอาไปถ่ายใกล้ๆก็ได้อะไรแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องเดินไกลๆเลยถึงจะได้แล้วก็มีอะแดปเตอร์ตัวต่อ กับตัวกล้องนะครับนี่ ปึ้ง ใช้ต่อกับตัวกล้อง เอ้ยไม่ใช่ใช้ต่อกับตัวไอ้ เลนส์ตัวเลนส์ปุ๊บแล้วก็ไปต่อกล้องตรงนี้ อันนี้ก็ใช้งานอยู่นะครับใช้งานประจำ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ที่ต่อกับ Canon M50 ได้ตัวนี้เลยนะครับเพิ่งซื้อมา ใช้ตัวนี้เอาแบบซูมมโหฬารเลย อันนี้เป็นกล้องระยะ 18-135 นะครับ 18-135 นะแต่ว่าเสียบกับกล้องปกติไม่ได้นะครับก็ต้องเสียบกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์แท้นะครับ อะแดปเตอร์แท้ของ Canon เลย คุณหมูไม่กล้าใช้ของปลอมเพราะว่ากลัวมันมีปัญหา นี่ครับ ปึ้ง ปกติเลนส์ใหญ่ยาวอยู่แล้วนะพอมาใส่กับอะแดปเตอร์ไปกันใหญ่เลยครับ ไปกันยาวเลยครับผม นี่ครับความยาวของมัน แล้วพอมาเทียบกับตัวกล้องอ่ะตัวกล้องมันเล็กนะครับนะเลนส์ก็เลยกลายเป็นหนักไปเลยเนี่ยแล้วเนี่ย นะเวลาแก้มเกตถือนี่มีบ่นนะครับ นะกว่าจะถ่ายจบงานเนี่ยอุ้ยคอแทบหักนะเพราะว่าต้องสะพายไอ้กล้องหนักๆเนี่ยไปตลอดเวลา นะ แต่ก็ได้ใช้นะครับเนี่ยอันนี้ได้ใช้บ่อยอันนี้ก็ได้ใช้บ่อยนะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่ได้ใช้บ่อยก็ นี่นะครับ เป็น กันสั่นมือถือนี่ที่คนถามหาคุณหมูใช้กันสั่นยี่ห้อไหนครับ นี่ยี่ห้อที่คุณหมูใช้ก็จะเป็นชิยุน Smooth Q2 นะครับใช่ป่าวะ ใช่แหละ ชิยุน Smooth Q2 นะอันนี้ใช้ดีนะครับคุณภาพดีเลย นะคุณหมูใช้ Smooth Q มาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนะครับนะถ้าอยากกันสั่นต้อง Smooth Q ถ้าอยากหน้าใสต้อง
สมมุติตก
<laughs> Smooth E
เอ้าไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ อยากหน้าใสต้อง Smooth E ครับผม อันนี้เราต้องพกไปด้วยทุกงานนะครับเวลายิ่งเวลาไปไกลๆเนี่ยเวลาไปไกลๆเนี่ยโอ้ยแบบ อุปกรณ์กล้องเรานี่อลังการมาก นะไม่ใช่ว่าฝีมือดีหรอกนะ ด้วยความที่ฝีมือไม่ดีนี่แหละต้องเอาไปเยอะๆนะครับ นะเพราะว่าเลือกให้มันเหมาะกับงานเหมาะกับสถานการณ์นะครับ จะได้ไม่แป๊กนะเพราะว่างานเราพลาดไม่ได้นะครับนะอย่างเราไปงานหนึ่งนี้เราต้องได้อย่างน้อยคือก็ต้องเก็บตลอดเวลานะเวลาที่เราจะไม่ถ่ายเนี่ยน้อยมากนะครับ นะส่วนจะเลือกลงอัพคลิปหรือเปล่านั้นก็เดี๋ยวจะมาเลือกเอาตอนตัดต่อเอา อะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นกล้องเราต้องพร้อมอยู่ตลอดนะต้อง standby ต้องถ่ายได้อยู่ตลอดนะครับที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็จะมีพวกนี้นะครับแบตกล้องนะครับแบต GoPro แบตอะไรเนี่ยคุณหมูจะสำรองไว้อย่างน้อย2ก้อน ต้องมีสำรองอยู่ตลอดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ใช้บ่อยก็จะมีไมค์ตัวนี้ใช้คุ้มแล้วนะครับเสียงดีมาก ตัวนี้เป็น Boya BYM M1 นะครับ นี่ถอดหัวให้ดู ตุ๋ม Boya BYM M1 นี่ประมาณนี้ Boya BYM M1 นะครับพอใส่กับหัวขนแมวหัว Dead Cat แล้วก็เป็นแบบนี้ อันนี้ใช้งานได้ดีคุณภาพเยี่ยมเลยแหละนะครับแต่ว่าที่เราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่า เอามาเสริมกันนะเรามีกล้องที่ต้องใช้เป็นกล้องหลัก2ตัวนะครับก็เลยซื้อ Boya ใหญ่มาให้ตัวนี้ แล้วก็เอา Boya เล็กไปให้ Canon หมดแล้วสิ่งที่ใช้บ่อยๆนะครับ มาถึง <laughs> มาดูสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ใช้มั่งนะครับซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้มีอะไรบ้างหนออ๋อมี แก้มหลบหน่อยลูกแก้มเดินไปหาพี่แอมแป๊บ นี่ ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้น่าจะมีตัวเดียวนะครับอันนี้เป็น DJI Ronin SC นะครับ เป็นตัว กันสั่นกล้องใหญ่นะครับ อะไร <laughs> อันนี้เป็นกันสั่นกล้องใหญ่งานที่เราใช้หลักๆก็จะมีงานที่ วัดบำเพ็ญเหนือ งานที่วัดบำเพ็ญเหนือเราถือไอ้เนี่ย ทั้งชั่วโมงเลยทั้งตลอดการแห่เลยนะครับปรากฏว่าปวดแขนกลับบ้านมานึกว่าไปยกเวทมานะปวดแบบปวดแบบเหมือนเป็นไข้ ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จะใช้อีกทีก็ ตอนที่เรามาถ่ายทำ MV หรือไม่ก็มาถ่ายวิดีโออะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับตัวนี้ก็จะประกอบ มันจะอยู่ในกล่องนะครับถอดมาก็ประกอบ ตึ้งนี่แล้วก็ปรับ balance แล้วก็เอากล้องใส่ แค่นั้นใครอยากดูวิธีใช้ก็ไปหาได้นะครับมีคนรีวิวไว้ดีมากๆสิ่งที่ได้ใช้บ่อยที่สุด ของเซตนี้ที่เราซื้อมาก็คือตัวนี้ <laughs> อันนี้เป็นขาตั้งนะครับขาตั้ง3แฉกนะ เป็นขาตั้ง3แฉกได้ใช้บ่อยนะครับเอามาใช้เวลาที่เราถ่ายในห้องนี้ นะซึ่งเราเดี๋ยวนี้เราจะทำคลิปในห้องนี้บ่อยมากนะครับเพราะว่าออกนอกไม่ได้เนาะ ออกงานไม่ได้ เก็บไว้ก่อน Ronin SC นะครับ Ronin SC Ronin SC นี่ซื้อมาก็10,000 กว่าบาทนะครับ ของพวกกล้องอุปกรณ์กล้องมันแพงครับนะใครคิดอยากจะเล่นกล้องนี่ ของถูกและคุณภาพดีนี่โอ้โห ยากที่จะพูดถึงมัน นะครับใครอยากได้ของดีก็ต้องลงทุนหน่อย อย่างตอนนี้คุณหมูมีความคิดว่าอยากจะสะสม นะครับเหมือนเด็กๆตอนเด็กๆไม่มีของเล่นเนี่ยไม่เคยมีของเล่นกับเขา โตมาพอมีเงินเดือนก็เลยอยากจะสะสมกล้องนะครับอยากจะสะสมกล้องให้ได้ครบทุก ยี่ห้อ <laughs> ซึ่งตอนนี้เรามีแล้วกล้องตัวแรกของคุณหมูเลยเป็นนิคอนนะครับนิคอนตัวนี้ยังอยู่นะครับ นี่กล้องตัวแรกของเราแล้วก็ที่ใช้ถ่ายงานออกงานดนตรีตอนแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับนิคอน นะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาหน่อยตรงที่แบบมันฝืดๆอืดๆแล้ว นะก็คือเขาเป็นกล้องรุ่นเก่าอ่ะภาพเขาจะสู้กล้องรุ่นใหม่ไม่ได้นะครับ นะอันนี้เป็นกล้อง DSLR นะครับที่ถอดเลนส์ได้นะแต่พับจอไม่ได้ครับผม นะซื้อมาตอนนั้น 18,000 บาทนะครับหนักเอาเรื่องอยู่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นของที่มีค่าที่สุดเท่าที่ ซื้อมาได้ตอนนั้นเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ถ่ายวิดีโอยุคแรกๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เป็นกล้อง compact นะครับกล้อง compact ก็คือกล้องที่ถอดเลนส์ไม่ได้ นี่นิคอนเหมือนกันเพราะตอนนั้นชอบนิคอนมากนะครับก็เลยซื้อนิคอนมา2ตัวเลย อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ 13,000 บาท นะเป็นกล้องที่คุณหมูใช้ถ่ายดวงจันทร์นะครับใช้ซูมพระจันทร์ได้เห็นชัดเลยเห็นยันสิวพระจันทร์เลยนะครับ นะ แต่ว่าเรากล้องตัวนี้เราจะมีแบตก้อนเดียว ลองเปิดดูหน่อย เนี่ยเขาก็จะยืดได้เยอะ ปื๊ด นี่ครับความยืดของเขา นะอันนี้สามารถซูมพระจันทร์ได้ชัดแจ๋วเลยนะครับ นะเอาไว้ซูมสาว ประมาณนั้น <laughs> แต่ภาพเขาก็จะเป็น compact นะครับภาพไม่ชัดนะครับภาพไม่ชัดหมายถึงว่ามันจะไม่คมเท่ากับกล้องอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาคือกล้อง compact นะครับ เก็บไปถอดการ์ดมาก่อนเนี่ยวันไหนพระจันทร์สวยๆของหมูก็จะเอาอันนี้มาส่องเล่นๆนะครับแล้วก็ลงเฟซให้เพื่อนๆใน Facebook ดู กล้องนี้ยังสภาพสมบูรณ์อยู่ นะเป็นกล้องที่อีกหนึ่งตัวนะที่ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับใช้งานน้อยมากนะถามว่าคุ้มยังนะ <laughs> ตัวนี้ใช้งานยังไม่คุ้มนะครับ นะแต่ก็ไม่ขายทิ้งนะครับยังรักอยู่ เก็บไว้เก็บเข้ากรุไว้ นะโอเคนะวันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับนั่งดูบรรยากาศของ ไอ้สองคนนี้นั่งกดไป น่าจะเสร็จไหมลูกวันนี้ <laughs> คือมันเยอะมากไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จง่ายๆนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับนะปกติแล้วเด็กๆต้องเรียนออนไลน์แต่ว่าวันนี้
ครูไปฉีดวัคซีนค่ะ
อ๋อครูไปฉีดวัคซีนก็เลยไม่ได้เรียนอ๋อปกติก็นั่งเรียนกับคุณครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องรายงานตัวตลอด โอ้โหสุดยอด ให้ครูไปสอนงั้นไม่เอาเด้อ <laughs> เนี่ยเราต้องสอนแบบ พบหน้านักเรียนนะครับเราไม่สามารถสอนออนไลน์ได้นะ ครูหมูก็ถนัดทำคลิปลงให้เด็กๆได้ดูนะครับ นะก็จะมีคลิปสอนเหมือนกันนะครับครูหมูไม่สอนออนไลน์แต่ว่าครูหมูทำคลิปสอนคลิปครูหมูก็จะลงที่ช่องครูหมูงูปลาปลานะครับนะบางคลิปก็ตั้งเป็นส่วนตัว บางคลิปก็ตั้งไม่เป็นสาธารณะเพื่อแชร์กันเฉพาะในกลุ่มให้ดู แต่บางคลิปที่สามารถแชร์ได้ก็แชร์ให้ผู้ชมทั่วไปได้ดูนะครับคลิปที่คิดว่ามันมีประโยชน์กับคนทั่วไปก็แชร์ได้ นะครับ ส่วนบางคลิปที่ ไม่น่าแชร์ก็เก็บไว้นะครับประมาณนี้เนาะ นะโอเคนะวันนี้ก็มานั่งเล่าให้ฟังประมาณนี้ฝากกดติดตามนะใครที่ชื่นชอบนะคลิปของเราใครที่ชื่นชอบการเดินเรื่องของเราการเล่าเรื่องของเราก็ นะกดติดตามกด Subscribe ได้ช่องประถมอินดี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีเก็บตกคลิปของเราต่างๆเหมือนไม่ใช่เก็บตกหรอกเหมือนเป็นคลิปหลักเหมือนกันนี่แหละ <laughs> ซึ่งแยกไม่ออกนะครับบางทีขี้เกียจตัดนะครับมันไม่มีเวลาเนาะถ่ายคลิปมาเรื่องเดียวกันแต่มีเวลาตัดต่อน้อยก็เอาไปลงที่ช่อง Baby Tip คลิปไหนที่มีเวลาตัดต่อเยอะๆหรือทำเป็นคลิปหลักก็ลงที่ช่องประถมอินดี้นี้นะครับผม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับผมเมื่อกี้เราลืมแกะกล่องนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันก่อนของฝากจากพี่น้อง FC มานะครับอันนี้ของคุณวีรพจน์รัตนวางจากกรุงเทพนะครับก็น่าจะเป็นของพี่พจน์นะครับพี่พจน์หรืออาจารย์พจน์นะครับเขาบอกว่าเป็นอาจารย์อยู่ม.สวนสุนันทาพี่พจน์ก็เคยเจอกันบ่อยเหมือนกันเวลาที่ไปงานนะครับพี่พจน์จะแอบมาหา <laughs> มากับแฟนของพี่พจน์นะครับนะก็เป็นอาจารย์เหมือนกันอยู่ที่มหาลัยนะครับวันนี้พี่พจน์ส่งอะไรมาให้นะครับ อะไรเนี่ย โอ้ปากกาสี ใช่ไหม
แล้วก็มี เชือก
โอ้อันนี้น่าจะเป็นจดหมายอ่านจดหมายก่อนเผื่อส่งมาให้ใครเป็นพิเศษนะ
ถึงคุณครูหมูไม่มีโอกาสพิเศษอะไรแต่ขอส่งของฝากเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องเขียนจำนวน 18 ชุด 1 ชุดประกอบด้วยปากกาดินสอกดและปากกาไฮไลท์สีต่างๆให้กับเด็กๆแตรวงไว้ใช้ตอนเปิดเทอมแบบปกติใหม่ ครับบลเสื้อทีม
อืม
แมนยูไนเต็ด ขอส่งให้ครูหมูครับ เป็นกำลังใจให้คุณครูและเด็กๆทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมดนตรีติดตามรับชมอยู่เสมอจากพี่ก้อยและพี่พศกทม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ก้อยกับพี่พศนะครับ อาจารย์ก้อยกับอาจารย์พศ <laughs> แต่เรียกพี่ดีกว่าเนาะ นะก็นี่ครับเสื้อของคุณหมูแล้วก็เดี๋ยวปากกานี้ แก้มทวงครูด้วยนะ วันที่เรามาวันเสาร์ เราก็แจกกลับบ้านไปเลย นะนี่เก็บไปด้วยกัน ขอบคุณครับผมแล้วก็อันนี้เป็นของนัทซี่นะครับคุณหมูจำไม่ได้ว่าใครส่งมาให้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นมาซ้อนทับกับแชทที่สั่งเสื้อน่ะมันมีหลายชื่อเกินคุณหมูก็เลยจำไม่ได้ว่าใครส่งมานะครับอันนี้เป็นเครื่องครัวนะครับไม่น่าแกะนะขี้เกียจแพ็คนะอันนี้เป็นอะไรที่แบบดราม่ามากเลยแก้ม เนี่ยโคตรดราม่าเลยเนี่ย
ทำไมคะ
ซึ้ง
อะ
<laughs> ซึ้งเนี่ยซึ้ง รู้จักซึ้งปะ
ไม่ค่ะ
แก้มไม่รู้จักซึ้งแก้ม
ที่เอาไว้
แอมรู้จักซึ้งไหมแอม
ที่มันเป็น หม้อนึ่งหรือหม้อต้มหรือเปล่า หนูมันเอาไว้ทำขนมถ้วยได้ค่ะหนูรู้
เอาไว้นึ่งเอาไว้นึ่งนึ่งก็คือการทำให้สุกด้วยอะไร
ด้วยการ
วะ
ด้วยการ <laughs> อะไรอะครู
ด้วยไอ้น้ำ
ค่ะ
นึ่งคือการทำให้สุกด้วยไอ้น้ำอันนี้ของนัทซี่นะครับเดี๋ยวจะวันนี้ก็จะส่งแชทไปบอกให้นัทซี่มารับนะซึ่งกล่องนี้มาถึงหลายวันแล้วนะครับคุณหมูก็ลืมรีวิวด้วยนะเพราะว่ามันวางไว้เขาเรียกวางไว้แบบ เหมือนไม่ใช่กล่องพัสดุที่มาใหม่อ่ะ <laughs> นะโอเคขอบคุณทุกท่านครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ